สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงพยากรณ์ดวงนะครับซึ่งอ่านจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เป็นชาวลัคนากุมราศีกุมนะครับเป็นดวงในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนะครับพอรู้แนวทางคร่าวๆนะครับเป็นดวงกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับจากราศีกุมลัคนากุมนะครับก็โปรดพิจารณาในการ รับชมรับฟังนะครับให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านนะครับ ทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับที่ได้อ่านออกมาหมอยุ่นได้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับให้สิ่งดีๆทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นได้บังเกิดความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาขึ้นจริงให้กับผู้ที่เป็นชาวราศีกุมลัคนากุมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับได้รับความสำเร็จกับทุกคำพยากรณ์ดีๆที่อ่านออกมานะครับอะไรที่ไม่ดีนะครับก็ให้ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกๆการรับชมรับฟังนะครับผู้ที่เป็นชาวราศีนะครับชาวราศีกุมก็คือผู้ที่เกิดตั้งตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับจนถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคมซึ่งแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ ส่วนผู้ที่เป็นลัคนานะครับก็ดูตามลัคนาของท่านนะครับแต่ถ้าใครที่ไม่ ทราบลัคนานะครับก็ดูตามราศีตามวันเกิดของท่านที่กำหนดตามหลักแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ ก็มาดูกันนะครับกับการเปิดไพ่สำรับแรกนะครับในเรื่องการงานธุรกิจของผู้ที่เป็นชาวราศีกุมลัคนากุมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับว่าในปีหน้าฟ้าใหม่นี้นะครับผลงานธุรกิจของชาวราศีกุมลัคนากุมนะครับจะ เป็นไปในแนวทางใดบ้างนะที่ไพ่จะบอกออกมานะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาจะสื่อพลังความหมายออกมาทางไพ่ในลักษณะใดให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมนะครับสเตรงนะครับไพ่ใบ แรกขึ้นมานะครับแล้วก็แปลกด้วยนะครับไพ่ไพ่ใบนี้ตอนที่มีการสับไพ่ มีการฉีกไพ่นะครับก็ก่อนที่จะสับไพ่นั้นได้สเตรงขึ้นมาใบหนึ่งนะครับแต่ก็ตั้งหมอยงก็นึกว่าลองดูที่จะเปิดขึ้นมาได้หรือเปล่ากับไพ่ใบนี้นะครับให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมนะครับแต่ก็เกิดขึ้นมาได้จริงๆนะครับกับการเปิดสแตรงขึ้นมาก็การงานธุรกิจนะครับมีความแข็งแรงมั่นคงอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีนะครับก็เรียกว่าเพราะว่าสัญลักษณ์ Infinity นะครับก็มีความมั่นคงนะครับที่ไม่มี limit ไม่มีสิ้นสุดนะครับกับการที่ท่านทุ่มเทนะครับการงานนี้เกิดความสำเร็จไม่ใช่แบบฟลุกๆนะครับแต่เป็นการบริหารอย่างมีคุณภาพที่อาจจะต่อเนื่องมาตั้งแต่ก่อนๆนะครับปีที่แล้วที่ส่งผลเข้ามานะครับกับการที่ท่านนั้น วิเคราะห์ในสถานการณ์การงานธุรกิจของท่านด้วยความใส่ใจนะครับไม่ได้ทำงานแบบผักชีโรยหน้าไม่ได้ทำงานแบบเช้าชามเย็นชามนะครับไม่ได้ทำงานแบบขอไปทีแบบขอลงเวลาเข้าแล้วก็รอเวลาปั๊มออกเท่านั้นนะครับอันนี้ก็เป็นความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการทุ่มเทนะครับที่ท่านนั้นเจาะลึกไปในเรื่องของแก่นแท้ในเรื่องของการงานนะครับรู้ให้รู้งานรู้เขารู้เรานะครับก็เรียกว่าก็เหมือนกับการออกศึกนะครับรู้เขารู้เราก็รบร้อยครั้งก็ชนะทั้งร้อยครั้งนะครับอันนี้ก็เหมือนกันการอ่านธุรกิจที่ชาวราศีกุมลัคนากุมนะครับที่เรียนรู้เข้าใจทำความรู้ความกระจ่างในสถานการณ์ต่างๆแล้วก็มาแก้จุด ที่เป็นจุดด้อยนะครับแล้วก็เสริมศักยภาพในที่เป็นจุดเด่นนะครับให้มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นก็ส่งผลในทิศทางที่ดีที่มั่นคงอย่างต่อเนื่องให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมนะครับไพ่ใบแรกขึ้นมาก็ถือว่าความแข็งแรงแข็งแกร่งอย่างมั่นคงนะครับที่มีกับชาวราศีกุมลัคนากุมในปีหน้าฟ้าใหม่นี้นะครับแล้วก็ด้วยความขยันหมั่นเพียรการทุ่มเทการเพิ่มคุณภาพแปดเหรียญนะครับที่พัฒนาในเรื่องของการงานอยู่เรื่อยๆในธุรกิจนะครับที่ไม่ได้ปล่อยปละละเลยใส่ใจในรายละเอียดนะครับเพื่อแก้ไขอะไรที่เป็นจุดด้อย อ่าแล้วก็เสริมศักยภาพในความเป็นจุดเด่นขยันมากยิ่งขึ้นอะไรนะครับกับการทุ่มเทนะครับก็ส่งผล รายรับรายได้ผลประโยชน์ที่เข้ามาสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เพราะในเรือนที่สองนะครับในเรือนของกระดุมพระเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองที่จะมีเข้ามาเพิ่มพูนจากการผลงานนะครับที่มีการทุ่มเทขยันหมั่นเพียรใส่ใจในเรื่องของคุณภาพในเรื่องของประสิทธิภาพของการทำงานการผลิตในเรื่องสินค้าอะไรก็ตามแต่หรือการให้บริการอะไรก็ตามแต่นะครับที่มีความใส่ใจในเรื่องของคุณค่าด้วยการทุ่มเทก็ทำให้ ความสำเร็จความเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง ก็ไปไปต่อมานะครับในเรื่องของสังคมอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับที่อาจจะมีสภาวะอะไรเลือดจากเพื่อนฝูงก็ได้นะครับที่ชาว ราศีกุมลัคนากุมนะครับต้องระมัดระวังด้วยนะครับบางทีด้วยความสนิทของความเป็นเพื่อนหรือในสังคมก็ได้นะครับที่อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็อาจจะมีการชักจูงไปในเรื่องของการร่วมทำธุรกิจอะไรนะครับอันนี้ชาวราศีกุมลัคนากุมต้องระมัดระวังด้วยนะครับก่อนที่จะไปร่วมอะไร กับ เพื่อนฝูงหรือใน ทำอะไรที่เกี่ยวข้องทางสังคมอะไรต้อง ที่คล้อยตามในสภาวะทางสังคมอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับบางทีนั้นก็เรียกว่าตามกระแสแห่งความสังคมนะครับบางทีเห็นใครเขาอยากทำไอ้โน่นไอ้นี่ก็อย่างที่เราเห็นเห็นอยู่นะครับที่เป็นข่าวบ่อยๆอย่างสมมุติ เกี่ยวกับการในอดีตที่ผิดหวังล้มเหลวไปลงทุนอะไรเห็นเขา ร่วมกลุ่มกันเป็นกระแสแล้วก็ไปตามกับสถานการณ์เหล่านั้นแล้วก็ไปตามตามผลสุดท้าย ก็เกิดผลความเสียหายนั่นเอง อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ บางทีเราก็ต้องมองในแตกต่างด้วย อย่าไปคล้องตามต่างสังคมที่เขานิยมนะครับ อย่าไปตามกระแสนะ ต้องระมัดระวัง แล้วก็เพื่อนฝูงมานำเสนออะไรก็ต้องระมัดระวังด้วย เรียกว่าช่วงนี้ก็อย่าไปไว้ใจในความเป็นเพื่อนไม่ได้ไอ้ตัดเพื่อนนะครับ แต่ว่าการที่จะทำอะไรก็ตาม เพื่อนมาชักชวนไปทำอะไรก็พินิจพิเคราะห์ด้วยความใส่ใจนะครับ ไอ้ตันหวงในเรื่องของเกี่ยวกับจะลงทุนอะไรก็ตามนะครับ สี่เหรียญขึ้นมานะครับ ไอ้ท่านรักหวงแหนเท่าชีวิตนะครับ ในเรื่องเงินทองของท่านที่มีเหลือเก็บเหลือใช้ที่เก็บออมสะสมนะครับ ก่อนที่จะไปลงทุนอะไรก็พิจารณาอย่างพอสมควร ไม่ว่าท่านอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ทำธุรกิจจะขยับขยายอะไรก็ตามนะครับ ไอ้หวงแหนในเงินทุนอย่างเหนียวแน่นนะครับ แต่ว่าการงานธุรกิจของท่านนั้นไม่ได้เจาะลึกได้ด้วยความคิดด้วยความปรารถนาของท่านเอง ใน ปีใหม่นี้นะครับ ท่านก็อย่าไปสุ่มเสี่ยง เพราะฉะนั้นจะลงทุนก็ให้เป็นสถานการณ์ของการงานธุรกิจที่ท่านวางแผนที่ท่านคิดไตร่ตรองดำเนินการในแผนงานของตนเองนะครับ ก็ท่านจะรู้ตื้นลึกหนาบางในทิศทางที่ดีนะครับ ถ้าเป็นโครงการของเราที่วางเตรียมการเอาไว้นะครับ แต่ถ้าใครมาชักชวนจากกระแสสังคมจากเพื่อนรอบข้างอะไรก็ตามแต่อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะจะทำให้ท่านนั้นสุ่มเสี่ยงกับการผิดหวังการที่จะไปลงทุนอะไรนะครับ ก็ป้ายใบต่อมานะครับ หกดาบนะครับ สถานการณ์ต่างๆที่ผ่านๆมาในปีที่แล้วนะครับ สถานการณ์นั้นจะรับการแก้ไขนะครับเยียวยาออกไป ถ้าท่านมีปัญหาในเรื่องของการไม่ค่อยลงรอยกับลูกน้อง ระหว่างลูกน้องหัวหน้างานอะไรก็ตามที่เป็นอุปสรรคปัญหานะครับ สถานการณ์นั้นจะได้รับการแก้ไขออกไปนะครับ แล้วก็เข้ามาสนิทสนมกลมเกลียวร่วมแรงร่วมใจกันในทิศทางที่ดีในการที่จะให้เป็นน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าในการที่จะขับเคลื่อนธุรกิจให้เดินหน้าเติบโตต่อไปนะครับ ก็ The Moon อันนี้ความวิตกกังวลนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นในกับชาว ราศีกุมลัคนากุมอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับในปีฟ้าหน้าฟ้าใหม่นี้นะครับที่ชาว ราศีกุมลัคนากุมต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ตัวเองนะครับที่บางทีอาจมีจะมีบางสถานการณ์นะครับที่ไม่ค่อยแน่ใจแล้วก็ทำให้วิตกกังวลจนเกินเหตุไปก็ได้นะครับที่ต้องระมัดระวังนะครับหรือก็อย่างที่อาจจะมาเกี่ยวโยงในตอนนี้นะครับที่อะไรที่ไม่กระจ่างชัดในการที่จะไปลงทุนทำอะไรก็ตามแต่การดำเนินการงานธุรกิจของท่านในช่วงปีใหม่นี้นะครับต้องมีความรอบคอบนะครับถ้าไม่แน่ใจก็อย่าสุ่มเสี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเป็นพิเศษอาจจะถูกหลอกถูกสร้างสถานการณ์ให้ท่านนั้น ไปตัดสินใจอะไรพลาดได้เช่นกัน ซึ่งอาจจะทำให้เสียผลประโยชน์นะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังชาวลัคนากุมราศีกุมนะครับให้ใช้บทเรียนที่ผ่านๆมานะครับมาเป็นแนวคิดอ้าถ้วยนะครับซึ่งในสังคมปัจจุบันนี้นะครับก็อย่างที่กล่าวนะครับ พอมาขึ้นในแนวของเกี่ยวกับต่างสังคมนะครับ สาชะนะครับเกี่ยวกับสังคมให้พิจารณานะครับในโลกปัจจุบันนี้ที่มีอะไรที่ทำให้เสียความรู้สึกมากมายนะครับที่ต้องเรียนรู้ต้องทำความเข้าใจนะครับที่อะไรที่คนก็ส่วนมากแล้วไปทุ่มเทแล้วก็ผิดหวังล้มเหลวเสียเงินเสียทองเสียทรัพย์สินนะครับมันจึงเป็นแนวทางเรียนรู้ในทิศทางที่ดีที่ทำให้ ชาว ราศีกุมลัคนากุมต้องทำความเข้าใจนะครับไม่เช่นนั้นก็จะไปผิดพลาดได้ถ้าไม่ เพราะสถานการณ์ต่างๆนั้นจะเข้ามาให้เจอกับชาว ราศีกุมลัคนากุมแน่นอนนะครับในปีใหม่นี้อาจจะมีสถานการณ์อะไรต่างๆที่มันคลุมเครือในสถานการณ์ที่ไม่กระจ่างชัดสักเท่าไหร่นะครับที่เข้ามาอาจจะเป็น เส้นทางชักจูงชักชวนให้ไปลงทุนทำอะไรก็ตามแต่นะครับสถานการณ์นี้เพราะฉะนั้นชาว ราศีกุมลัคนากุมต้องพิจารณาไตร่ตรองอย่างรอบคอบนะครับ แล้วก็ เก้าดาบนะเอาก่อไปครับ เก้าไม้เท้านะครับ สภาวะปัญหาเดิมๆที่ก็ยังเจออยู่เหมือนกันนะครับที่แม้จะอุปสรรคปัญหาอะไรก็แต่ก็สามารถที่จะฟันฝ่าได้ในทิศทางที่ดีนะครับอาจจะ เจอกับปัญหาที่ยังวนเวียนเวียนอยู่ให้ชาว ราศีกุมลัคนากุมต้องรับมือต้องแก้ไขอยู่เช่นเดิมนะครับที่อาจจะมี ซึ่งอาจจะเป็นปัญหาที่ทำให้ ธุรกิจอาจจะอ่อนแอลงไปบ้างนะครับแต่ว่าท่านก็สามารถที่จะฟันฝ่าได้ในสถานการณ์เพราะว่าท่านจะเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับได้เรียนรู้แนวทางในทิศทางแก้ไขเพราะอะไรที่เป็นปัญหาเดิมๆนั้นก็จะรู้แนวทางแล้วนะครับว่าจะแก้ไขปัญหาอย่างไรเพราะบางปัญหานั้นนะครับในการทำงานการทำธุรกิจอะไรก็ตามนะครับที่อาจจะเกิดปัญหาซ้ำซากบ่อยๆที่เราแก้ไม่เสร็จไม่สามารถแก้เสร็จได้นะครับซึ่งบางทีบางอย่างนั้นอาจจะเป็นวัฏจักรของอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหานะครับเมื่อครบรอบวาระหนึ่งก็กลับมามีปัญหาอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างเกี่ยวกับเครื่องจักรหรืออะไรก็ตามแต่นะครับเมื่อถึงเวลาที่ต้องเสื่อมโทรมมีการซ่อมบำรุงอะไรก็ตามแต่ลักษณะนะครับยกตัวอย่างก็จะเป็นการวนมาซึ่งเราก็ไม่สามารถแก้เบ็ดเสร็จได้นะครับเพราะธรรมดานะครับเครื่องยนต์เมื่อใช้ไปก็ต้องมีเครื่องร้อนบ้างอะไรบ้างมีชำรุดอะไรต่างๆไปตามสภาวะนะครับก็เป็นแต่ก็รู้แนวทางในการแก้ไขแล้วนะครับในการที่จะรู้ว่าเมื่อเกิดปัญหานี้เราจะแก้ปัญหาอย่างไรที่จะสร้างความแข็งแรงแข็งแกร่งให้เกิดขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ไพ่ใบที่เก้านะครับในตำแหน่งของสิ่งที่ดีกว่าเดิมนะครับสามถ้วยนะครับสถานการณ์ต่างๆได้รับความสำเร็จสู่ความรุ่งเรืองในทิศทางที่ดีนะครับแม้จะมีสภาวะอะไรก็มา ให้เกิดขึ้นกับชาวราศีกุมลัคนากุมในช่วงปีใหม่นี้ก็ตามนะครับ ด้วยไพ่ใบแรกกับใบที่เก้านะครับบ่งบอกถึงความสำเร็จนี้จะแข็งแรงสะ ส่งผลในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นดีกว่าที่ผ่านๆมานะครับถ้าปีที่แล้วท่านสามารถทำสร้างรายได้ในทิศทางที่ ดีเท่าไหร่นะครับ อาจจะเป็น ผลของการได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม อาจจะเป็นถึงมากกว่าหนึ่งเท่านะครับ อาจจะเป็นสามเท่าของปีที่ผ่านมาก็ได้นะครับ ถ้าปีที่ผ่านมาท่านอยู่ในสภาวะที่ผลรายได้ผลรายรับในลักษณะเสมอตัวนะครับ ท่านก็จะมีลักษณะที่มีผลกำไรขึ้นมา ถึง ระดับสามเท่าของที่ผ่านมา หรือถ้าท่านเคยได้ผลกำไร ผลประโยชน์ ในปีที่แล้วสักล้านหนึ่งแต่ปีนี้ท่านอาจจะมีมากถึงสามล้านอะไรคือเปรียบเทียบยกให้ฟังนะครับที่อาจจะถึงมากถึงสองเท่าสามเท่าก็ด้วยความแข็งแรงแข็งแกร่งที่มีการพัฒนาเติบโตที่ท่านพัฒนาด้วยความใส่ใจนะครับเพราะว่าไพ่แปดเหรียญก็ขึ้นในเรือนของกระดุมพระเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองนะครับที่เข้ามาเพิ่มพูนที่ท่านเพิ่มศักยภาพคุณภาพนะครับที่จะใส่ใจในรายละเอียดให้มีความเติบโตอย่างต่อเนื่องนั่นเองและอุปสรรคปัญหาต่างๆก็จะได้รับการแก้ไขเยียวยานะครับแล้วก็ไพ่สี่เหรียญก็บ่งบอกถึงในเรื่องของการที่ท่านจะมีรายได้รายรับเข้ามามากขึ้นมีเหลือเก็บเหลือใช้มากยิ่งขึ้นนะครับเพียงแต่ยังต้องเจอกับปัญหาเดิมๆเท่านั้นนะครับที่ยังต้องแก้ไขรับมือแม้จะบางสถานการณ์ได้รับการเยียวยาแก้ไขออกไปนะครับแต่ว่าบางปัญหานั้นในเรื่องการงานธุรกิจของมนุษย์เรานะครับไม่มีอะไรที่จะแก้ไขให้เบ็ดเสร็จขาด ตลอดมันเพราะจะมีบางอย่างที่อาจจะวกวกเวียนเวียนเข้ามาอยู่เรื่อยตามวัฏจักรนะครับแต่ว่าบางสถานการณ์เราก็สามารถกำจัดแก้ไขได้ในทิศทางที่เบ็ดเสร็จได้เช่นกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามให้ระมัดระวังในเรื่องของต่างสังคมกระแสสังคมนะครับที่อาจจะตั้นไปคล้อยตามไปลงทุนตามกระแสสังคมแล้วก็เพื่อนฝูงมาชี้แนะชักพานี่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับหรือสถานการณ์อะไรที่ไม่แน่ใจนะครับท่านก็ต้องระมัดระวังหรือสภาวะของจิตใจนะครับที่มีความกังวล ในการบริหารจัดการการงานเพราะฉะนั้น ให้เรียนรู้ในสถานการณ์ต่างๆที่ผ่านมานะครับ แล้วก็มาปรับปรุงแก้ไขป้องกันระมัดระวังอะไรที่ทำให้ ส่งผลเสียหายเราก็แก้ไขนะครับแล้วก็สร้างพลังแห่งความสดใสอยู่อย่างต่อเนื่องให้เกิดขึ้นนะครับป้ายใต้สำรับนะครับหรือ High Priestess นะครับสถานการณ์ของความรู้อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะครับไม่ว่าสถานการณ์อะไรที่ทำให้ปีหน้าฟ้าใหม่นี้มีความคลุมเครือก็ตามแต่พลังอันศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะครับจะมาบริหารจัดการในสถานการณ์ที่มันอึมครึมนั้นนะครับที่ยังไม่กระจ่างชัดไปสู่ของความสำเร็จเข้ามาถ้าที่ปีที่ผ่านมานั้นธุรกิจของท่านหรือการงานของท่านยังไม่กระจ่างชัดสู่ความเติบโตสักเท่าไหร่นะครับก็จะมีการ เพิ่มศักยภาพต่างๆนะครับก็แล้วก็เติมพลังแห่งความศักดิ์สิทธิ์ในความรู้นั้นมาบริหารจัดการแล้วก็ไปสู่ความกระจ่างนะครับแล้วก็มีการ จบสภาวะอะไรที่เป็นปัญหายุ่งยากนั้นนะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีๆนะครับ ที่มีชีวิตชีวาสู่ความเติบโตรุ่งเรืองสู่ความแข็งแรงมั่นคงต่อไปในทิศทางที่ดี โอกาสของการโยกย้ายก็จะมีเกิดขึ้นได้นะครับสำหรับบางคนในเรื่องการงานธุรกิจนะครับ บางท่านอาจจะมีการโยกย้ายไปถึงต่างประเทศได้ด้วย หรือบางทีอาจจะไปเริ่มต้นลงทุนทำธุรกิจอะไรหรือหน้าที่ของตัวเองในต่างประเทศหรือในต่างถิ่นต่างแดนที่มีการโยกย้ายเกิดขึ้นให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมในปีหน้าฟ้าใหม่นี้นะครับ ก็ไปสู่เส้นทางของที่จะสำเร็จมากกว่าเดิมนะครับ รุ่งเรืองสามถ้วยการันตีนะครับ ที่ขึ้นในเรือนที่เก้าในเรือนของสุภานะครับ สิ่งที่จะเจริญเติบโตรุ่งเรืองมากกว่าเดิม แล้วก็มีความแข็งแรงแข็งแกร่งอย่างถาวรเรียกว่าไม่มีลิมิตจำกัดนะครับของการ เติบโตอย่างสำเร็จแล้วก็นำมาซึ่งทรัพย์สินเงินทองผลประโยชน์ผลกำไรมากมายนะครับแปดเหรียญในเรื่องของเกี่ยวกับทรัพย์สินสมบัติเพียงแต่ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์เท่านั้นนะครับที่ชาวราศีกุมลัคนากุมต้องระมัดระวังนะครับความไม่เชื่อใจหรือความไม่แน่ใจอะไรต่างๆหรือความวิตกกังวลหรือการที่จะไปคล้อยตามกระแสสังคมนะครับเพราะฉะนั้นให้พิจารณากับสถานการณ์โลกในปัจจุบันนะครับสังคมในปัจจุบันในอดีตนะครับที่อะไรที่เป็นแนวทางทำให้เสียหายเราก็ป้องกันนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินนะครับว่า ชาว ราศีกุมลัคนากุมนะครับ อาจจะมีในเรื่องของรายจ่ายจุกจิกนะครับที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าฟ้าใหม่นี้ให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมนะครับที่มีรายจ่ายอยู่เรื่อยๆนะครับในตลอดทั้งปีจ่ายโน่นจ่ายนี่จ่ายนั่นนะครับที่ ทำให้ท่านเรียกว่าบางทีก็ไม่ได้จ่ายกับชิ้นใหญ่ๆนะครับแต่ว่ามัน ใช้จ่ายในหลายรายการหลายเป็นสิ่งเล็กสิ่งน้อยสิ่งละอันปันละน้อยนะครับที่เข้ามาให้ชาวราศีกุมลัคนากุมต้องจ่ายนะครับแต่ก็ไม่ได้สร้างปัญหาทางการเงินนะครับเพราะการเงินนั้นก็เข้ามาอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องให้กับชาว ราศีกุมลัคนากุมนะครับ ก็ไปไปต่อมานะครับท่านจะมีการคิดพินิจพิเคราะห์พอสมควรนะครับในการดูแลการเงินนะครับสีดาบ อะไรที่ส่งผลให้ชาวราศีกุมลัคนากุมกระทบกระเทือนได้รับความเสียหาย หรืออะไรก็ตามที่ส่งผลมาจะให้เกิดผลเสียหายทางการเงินนะครับท่านจะมีการนิ่งในการคิดพินิจไตร่ตรองอย่างรอบคอบมากกว่าที่ผ่านมานะครับซึ่งบางทีนั้นในเรื่องของรายจ่ายจุกจิกหรือจ่ายแล้วทำให้เสียความรู้สึกนะครับท่านจะปีนี้นะครับเพื่อป้องกันเซฟการเงินหรือเรียกว่าเป็นการแก้ไขปัญหาการเงินของท่านเองนะครับที่จะให้เบ็ดเสร็จนะครับอาจจะมีการระมัดระวังยิ่งขึ้นเงินที่ได้มาก็มีการป้องกันนะครับอะไรที่จ่ายไปแล้วทำให้เสีย หายท่านก็มีการพิจารณาใคร่ครวญก่อนที่จะจ่ายอะไรออกไปเรียกว่าใช้ความนิ่งพอสมควรนะครับซึ่งบางคนบางท่านที่ผ่านๆมานั้นอาจจะไม่ได้ใช้ความนิ่งพอสมควรนะครับบางทีเงินเข้ามาก็ใช้จ่ายออกไปง่ายๆนะครับนึกอยากจะซื้อซื้อก็ซื้อนึกอยากจะจ่ายอะไรก็จ่ายนะครับก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายที่ผ่านมาทางการเงินแต่ว่าปีนี้ท่านจะรัดกุมในการสร้าง การไตร่ตรองนะครับในการพิจารณาทางการเงินนะครับแล้วก็ทำให้ท่านยกระดับทางการเงินเด็กถือ ไม้เท้านะครับที่จะทำให้ระดับการเงินของท่านที่เงินเข้ามากับความเติบโตทางการงานอาชีพของท่านและทำให้ท่านยกระดับทางการเงินที่เติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ไปแบบต่อมานะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้การส่งเสริมคุ้มครองนะครับและก็สิ่งที่คู่ควรเหมาะสมในรายได้รายรับที่มีเข้ามาและก็ในเรื่องของรายจ่ายอะไรก็ตามแต่นะครับที่ท่านจะ คำนึงถึงความเหมาะสมอย่างคู่ควรอย่าง ถี่ถ้วนนะครับเพื่อดูแลการเงินบางท่านปีหน้านะครับอาจจะมีการโอกาสของสร้างบุญสร้างบารมีนะครับเพื่อเสริมพลังของท่านให้สู่ความเติบโตต่อไปทางการเงินนะครับ แล้วก็เส้นทางทางเก่าๆนะครับที่อาจจะเข้ามานะครับหกถ้วยที่ทำให้ท่านมีรายรับรายได้เข้ามาเพิ่มเติมได้ด้วยอาจจะเป็นจากชิ้นงาน เก่าๆนะครับที่เคยสร้างผลประโยชน์รายได้รายรับแล้วก็นำกลับมาสร้างเส้นทางการเงินนะครับ หรือ ไกลบางทีนะครับที่อาจจะเคยมีอาชีพเก่าๆหรือทำงานที่เก่าๆนะครับที่อาจจะมีโอกาสย้อนกลับไปสร้างรายได้รายรับทางการเงินเข้ามาอีกได้เช่นกันนะครับที่จะเกิดขึ้นและเส้นทางทางการเงินของท่านนะครับ มีความปลอดภัยมั่นคงในทิศทางที่อุดมสมบูรณ์สีไม้เท้านะครับไปไทยสำรับที่เงินนั้นเข้ามาแล้วก็ได้ดูแลด้วยความมั่นคงต่อเนื่องในทิศทางที่ดีเพราะว่าในปีนี้ท่านจะมีการพิจารณาอย่างรอบคอบมากยิ่งขึ้นนะครับใช้ความนิ่งในการบริหารทางการเงินนะครับพิจารณาอะไรที่ส่งผลให้กระทบกระเทือนทางการเงินเสียหายนะครับเพราะว่าสิ่งที่ผ่านๆมานั้นท่านจะมีบอกความบอบช้ำนะครับในเรื่องการเงินจ่ายไปแล้วทำให้เสียความรู้สึกนะครับทำให้เจ็บปวดบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ท่านปีนี้ท่านจะใส่ใจมากยิ่งขึ้นนะครับเรียกว่ามี ความเป็นรายละเอียดฉันทะมีความรักในการที่จะใส่ใจการที่จะดูแลบริหารการเงินให้มีความรัดกุมให้เกิดขึ้นนะครับชาวราศีกุมเพราะว่าไพ่บ่งบอกทั้ง ในเรื่องของการคิดพิจารณาเพื่อป้องกันการเงินแก้ไขอะไรที่รายจ่ายที่เป็นปัญหาหลักๆที่ทำให้เสียความรู้สึกก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็จะทำให้การเงิน นั้นมีความมั่นคงความเป็นเสถียรอย่างรุ่งเรืองต่อไปนะครับ ทีนี้มาดูในสถานการณ์ของความรักไม่มีอะไรที่น่าต้องห่วงนะครับทางการเงินของชาวราศีกุมในปีหน้าฟ้าใหม่นี้นะครับเพราะรายได้รายรับนั้นก็จะเข้ามากับการทุ่มเทในเรื่องของการงานที่ท่านนั้นขยันหมั่นเพียรใส่ใจแล้วก็พัฒนาในเรื่องของการสร้างรายได้ให้ดีขึ้นเรื่อยๆและความสำเร็จที่เกิดขึ้นอย่างเติบโตนะครับเป็นระดับเท่าตัวทวีคูณมากกว่าเท่าตัวนะครับที่จะดึงดูดรายรับรายได้และก็การที่ท่านจะวางระบบระเบียบการใช้จ่ายที่รัดกุมมากยิ่งขึ้นก็ทำให้ปีหน้าฟ้าใหม่นี้นะครับทำให้ท่านนั้นสู่เส้นทางของความมั่นคงทางการเงินรายได้เก่าๆที่เคยได้ก็เข้ามานะครับแล้วก็เส้นทางใหม่ๆก็ยังมีเส้นทางที่เข้ามาเติมเต็มแต่ในเรื่องของ ความมีโชคมีลาภเกี่ยวกับการเสี่ยงดวงนั้นก็ยังมองไม่เห็นนะครับไพ่ที่บอกออกมาทั้งในเรื่องของที่เปิดและก็ทั้งที่ไพ่ใต้สำรับนะครับก็ไม่ได้บ่งบอกในเรื่องของเส้นทางต่างการเสี่ยงดวงสักเท่าไหร่นะครับมันจึงไม่เห็นนะครับแต่มาจากผลงานการงานที่ดึงดูดรายได้รายรับเข้ามาอย่างมั่นคงกับความรู้ความสามารถภูมิความรู้ของท่านนะครับที่จะดึงดูดรายได้รายรับเข้ามาอย่างมั่นคงอย่างเหมาะสมและก็การวางระบบระเบียบการใช้จ่ายที่รัดกุมยิ่งขึ้นนะครับก็ทำให้การเงินนั้น ได้รับการแก้ไขและก็ป้องกันทำให้ครอบครัวมีความมั่นคงเสถียรทางการเงินอย่างมั่นคงนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของความรักนะครับจากราศีกุมลัคนากุมนะครับความรักในปีหน้าฟ้าใหม่นี้นะครับความรักจะเป็นอย่างไรบ้างโดยพอประมาณนะครับที่จะพอรู้แนวทาง Wheel of Fortune นะครับการพัฒนาเติบโตอย่าง ในทิศทางที่ดีเรื่อยๆนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์นะครับ ก็ไปแบบ The Lover นะครับ The Lover เข้าใจกันในทิศทางที่ดีนะครับที่มีความรู้สึกที่ดีผูกพันห่วงหาตอนซึ่งกันและกันพัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่องแปดไม้เท้านะครับที่ความรักความสัมพันธ์ความผูกพันที่ดีๆไม่ได้หยุดนิ่งนะครับมีแต่การกระชับความเติบโตอย่างต่อเนื่องสร้างความสุขอุดมสมบูรณ์นะครับเก้าเหรียญ อย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องมีคุณค่าซึ่งกันและกันในความรักความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นคนที่คบกันหรือที่ใช้ชีวิตคู่อยู่ก็ตามนะครับแม้จะมีสภาวะอะไรเข้ามาทำให้หงุดหงิดบ้างในบางสถานการณ์นะครับ ทำให้เสียอารมณ์บ้างอะไรก็ตามแต่ สถานการณ์นั้นจะรู้จักใช้ประสบการณ์นะครับในการที่ผ่านๆมาอะไรที่บั่นทอนในความรักความสัมพันธ์นะครับท่านจะมีการนำมาวิเคราะห์นะครับนำมาแก้ไขแล้วก็คุยกันด้วยความรู้สึกที่ดีๆนะครับโดย The Magician นะครับที่รู้จักพูดรู้จักคุยรู้จักใช้การสื่อสารเข้าหากันเพื่อแก้ไขที่เสียความรู้สึกนะครับแล้วก็สร้างโอกาสของการเติบโตในความรักความสัมพันธ์ด้วยหนึ่งเหรียญนะครับก็สร้างโอกาสของการเริ่มต้นอะไรที่ดีๆออกจากสภาวะของความเสียความรู้สึกนะครับถ้าคนคบหรือที่ใช้ชีวิตคู่นะครับของชาวราศีกุมลัคนากุมที่ผ่านๆมานะครับในความรักความสัมพันธ์เพราะบางคู่บางท่านนะครับอาจจะมีในเรื่องของไพ่ใบแรกขึ้นมานะครับความรักอาจจะมี กระท่อนกระแท่นบ้างล้มลุกคลุกคลานบ้างนะครับบางคู่ก็จะมีสภาวะอยากจะคบอยากจะเลิกอยากจะเลิกอยากจะคบคบคบเลิกเลิกอยู่นะครับก็ลักษณะนั้นอาจจะด้วยอะไรที่เข้ามาเป็นอารมณ์หงุดหงิดบ้างนะครับ บางเวลาทำให้มีความรู้สึกกุนันปันเล่นอาจจะที่ผ่านมานะครับแต่ว่าต่อไปนี้ท่านจะมีการแก้ไขนะครับในการที่จะเรียนรู้จากปีที่ผ่านมาแล้วก็มาสร้างโอกาสนะครับรายการคุยกันทำความเข้าใจกันในทิศทางที่ดีที่จะส่งเสริมเริ่มต้นโอกาสใหม่ๆอย่างมีคุณค่าซึ่งกันและกันและก็พัฒนาให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเดินหน้าสู่ความมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับก็เป็นการกระชับความสัมพันธ์ความรักที่พัฒนาไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นอย่างมีคุณค่านั่นเองนะครับ ส่วนคนโสดนะครับในปีหน้าฟ้าใหม่นี้นะครับ โอกาสของการเกิดความรักเกิดขึ้นได้เช่นกันที่อาจจะมีเข้ามานะครับ ให้กับ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะครับ ในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์นั้น ก็มีโอกาสเกิดขึ้นนะครับ คนที่โสดบางทียังไม่ทันระมัดระวังตัวนะครับ ก็จะเจอรักที่เข้ามาแบบปุบปับฉับพลันทันด่วนได้ด้วยเช่นกันนะครับ ที่จะเกิดขึ้นนะครับ เป็นความรักที่ดีๆ ที่จะได้รับ การพัฒนาไปสู่ความเติบโตในความสัมพันธ์ได้ต่อไปนะครับ ที่จะเกิดขึ้น แต่บางคนนะครับก็ยังต้องโสดสนิทนะครับ เพราะว่าในจำนวนหน้าใบที่เปิดออกมานะครับ ขึ้นมาใน เก้าเหรียญนะครับ ที่ อยู่แบบแม้จะอยู่ลำพังก็ตามนะครับ ก็อยู่แบบมีความสุขนะครับ อยู่บนทรัพย์สินเงินทองที่มีใช้มีจ่ายมีกินมีอยู่อาศัยด้วยความสุข ซึ่งไม่มีจึงไม่มีสถานการณ์ของการที่จะเสาะแสวงหาความรักนะครับ บางทีก็จะไป กังวลหรือไปกลัวอะไรกลัวความรักที่อาจจะเข้ามาทำให้เป็นปัญหาก็ใช้เวลาอยู่กับการใช้เงินใช้ทองของตัวเองนะครับ ก็ไม่อยากจะหาใครเข้ามาช่วยใช้เงินทองทรัพย์สิน ก็อยู่แบบโสดๆอย่างมีความสุขก็โสดต่อไปในตลอด ในปีใหม่นี้ก็ได้สำหรับหลายๆท่านนะครับ ที่ยังไม่เกิดความรักก็มีโอกาสทั้งคนที่จะเกิดความรักขึ้นนะครับ แล้วก็รักดีๆพัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่องได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ทั้งที่อยู่แบบโสดๆตลอดทั้งปีก็มีเช่นกันนะครับ ก็เป็นโอกาสในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นะครับ นี่ก็เกิดในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักของปีหน้าฟ้าใหม่นี้พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ ของผู้ที่เป็นชาวราศีกุมลัคนากุมนะครับ ก็ขอให้ชาวราศีกุมลัคนากุมทุกท่านมีความสุขสดใส มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ ขอบคุณครับ